สวัสดีจ้า กลับมา
สวัสดีจ้า
<laughs> กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสะใภ้บ้านนอก von Jeans เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ยีนอยู่กับลุงสเตฟานสองคนค่ะ นั่งอยู่ระเบียงนอกบ้านค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็เลยออกมานั่งเล่นนะจ้ะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็สิออกมานั่งก๊อกๆแก๊กๆ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นี่ Dictionary ภาษาเยอรมันไทย บอกเลยว่า นี่เบิ่งความหนามัน หนักมาก เป็นโล น่าจะเป็นโล แล้ว Dictionary เล่มนี้ บอกเลยว่าใช้ดีมากค่ะ ดีอีหลี สั่งซื้อได้จากไหนนะคะ สั่งซื้อได้จากร้านหนังสือที่อยู่เยอรมันเลยค่ะ เอาชื่อผู้แต่งไปให้เขานะคะ เราไปเอาแค่ชื่อผู้แต่งหนังสือเล่มเนี้ยค่ะ เขาก็จะเสิร์ชหาว่ามีบ่ ถ้าบ่มีเขาก็จะสั่งให้เรา เราก็เอาไปสั่งเขา แล้วเขาก็จิบอกเราไปรับ อันนี้ก็สั่งเอาค่ะ ร้านหนังสือสั่งให้ จำบ่ได้ราคา 30 กว่ายูโรนี่แหละจ้ะ โจเซฟ โรราเด้อจ้ะ ชื่อผู้แต่ง โยเซฟ โรรา ใครสนใจก็สั่งซื้อนำร้านหนังสือที่อยู่เยอรมันได้เลยค่ะ